ครับวันนี้ก็จะเป็นปั๊ม sola เซลล์นะครับ ปั๊ม sola เซลล์สามเฟสนะครับตัวนี้ ก็เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้ผมจะใช้แผงอยู่สามแผงนะครับ ใช้แผงอยู่สามแผงก็ อันนี้ก็จะเป็นการไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ไฟ เก้าสิบห้า โวลต์ถึง เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้แผงอยู่สามแผงนะครับแรงดันไฟ ความลึกสูงสุดได้ ห้าสิบ หกสิบ เมตรนะ ห้าสิบ เมตรนะ แปดสิบ เมตรเลยนะครับตอนนี้ผมจะหย่อนไปที่ประมาณสัก ยี่สิบ อ่าประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรก็ประมาณน้ำก็จะได้ประมาณ อ่าประมาณห้าสิบนะครับประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าลิตรต่อ อ่าต่อมิลแล้วก็ต่อนาทีนะครับ ก็จะเป็นปั๊มตัวนี้ อุปกรณ์ที่จะเตรียมไปติดตั้งนะครับ สายไฟสามเฟสตัวนี้นะครับสามสิบเมตร ก็จะมีฝาปิดบ่อ ตรงด้านนี้ก็จะทำการตอนนี้ก็ทำการ ทำท่อนะครับทำท่อ ลำเลียงน้ำขึ้นมาจากบ่อนะครับ ก็จะเป็นท่อดูดน้ำเองกำลังตัดต่อหัวอยู่นะครับ ใช้ท่อประมาณหกท่อนนะครับผมจะใช้อยู่ประมาณทำไว้หกท่อน อ่าเพราะว่าปกติลูกค้าบอกสี่ท่อนนี่ก็สี่ สามสิบสอง สี่ สี่สิบหก สิบหก สิบเจ็ดเมตรก็เจอน้ำนะครับ อันนี้ก็จะทำอยู่ที่ประมาณหกท่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำการเตรียมท่อก่อนนะครับเตรียมท่อติดท่อก่อน ตอนนี้ก็กำลัง ตั้งโครงสร้างอยู่นะครับกำลัง รุ่นนี้ใช้สามแผงนะครับ ขันน็อตต่อ ก็กำลังติดตั้งแผงอยู่ครับโอ้เหนื่อย ครับก็เดี๋ยวต่อไปก็เตรียมรอ นะครับ อ่าสองท่อนนะครับหย่อนลงไปเรื่อยๆ
บอกคันคันเสียงรุ่นบ่มีหยัง
นี่ไม่มีแดดนะครับนี่ทดสอบตอนไม่มีแดดก็เลยอาจจะ อาจจะเล็กหน่อยหนึ่งซึมไหม
พอแล้วพี่จับมันตัวน่ะ
นิดเดียวนะพวกมันยังหลักนิดเดียว
บ่ยังหรอก
นิดเดียว
โอ้มันทอทรงก็ซื้อตัวนี้นะ
อืม
มันทอนั้นมันทอดูดดิ ปั๊มหมูนี่ดูดนะ มาท้ายกับมีคนพร้อมเหมือนค่อยแม่น
ครับก็ไม่มีแดดนะครับวันนี้ก็อาจจะน้ำจะไม่มีนะครับเพราะว่าแดดไม่มีแล้ว ช่วงนี้ก็ แดดไม่แรงก็น้ำจะไม่ออกครับแต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วครับ